สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบาย การใช้งาน Google Antigravity ซึ่งเป็นบริการใหม่จาก Google นะครับ และได้รับความนิยมอย่างมากในต่างประเทศ เราจะมาดูกันว่ามันคืออะไร และใช้งานยังไงนะครับ มีค่าบริการไหม ถ้าเราอยากใช้งานต้องทำยังไง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ มันคือบริการใหม่จาก Google ที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน และได้รับความสนใจอย่างมากนะครับ โดยหลักๆก็คือมันเป็นบริการ ที่ใช้ Gemini นะครับมาช่วยเขียนโค้ดบน คอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งแตกต่างจากการใช้ Gemini บนเว็บนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในรายละเอียดนะว่ามันต่างกันยังไง เดี๋ยวจะพาใช้ให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะแนะนำตัวหน้าเว็บมันก่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานนะครับ ให้ ค้นหา คำว่า Google Antigravity ใน Google แบบนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาหน้าเว็บมันจะเป็นแบบนี้ ผมจะข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลดและติดตั้งไปเลยนะครับ เพราะว่าผมเป็น ใช้เครื่อง Mac มันก็จะ แตกต่างกันไปสำหรับคนใช้ Windows นะครับ แต่การติดตั้งก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรทุกคนสามารถติดตั้งโดยใช้ โหมด default ของมันเลย มันแนะนำอะไรก็คลิก next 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 ไปแล้วก็ complete นะครับ เสร็จสิ้น ตอนนี้ยังอยู่ในช่วง ทดลองใช้งานนะครับ เรามาคลิกดูที่ pricing จะเห็นว่า ราคาอยู่ที่ 0 บาทต่อเดือนนะครับ เป็น individual plan ในโมเดลตัวนี้นะครับ มันจะ มี 4มี 5 โมเดลมาให้เราเลือกใช้งานนะ แต่ว่า ใน 5 โมเดลเนี่ย มันแบ่งเป็นแค่ 3 ประเภท คือเป็น Gemini นะครับ แล้วก็เป็น Claude Sonnet อีกตัวก็คือ GPT OSS 3 ตัวเนี้ย แต่ว่าตัว Gemini เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ตัว Sonnet ก็แบ่งออกเป็น 2 ตัวนะครับ ก็จะมีFast กับ Slow แล้วก็ Sonnet นี่มีธรรมดากับ Thinking ถ้าเราใช้ตัวไหนหมดโควต้าไปแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนไปใช้อีกตัวได้ อันนี้คือจุดเด่นของมันนะครับที่ผมชอบ เดี๋ยวจะพาทำให้ดู แต่ก็อย่างที่บอกไปนะว่าตอนนี้มันเป็นช่วง beta ทดสอบใช้งานดังนั้น ราคามันจึงเป็น0 บาทอยู่ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเปิดใช้งานเต็มตัวนะครับ แล้วมันคิดราคารวมกับGoogle Gemini ที่เราสมัครไป อันนี้ก็จะดีมาก แต่ถ้าเกิดมันคิดราคาแยกกัน อันนี้จะไม่คุ้ม เริ่มไม่คุ้มแล้ว เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งอีกเจ้าหนึ่งก็คือ Claude Code นะครับที่เปิดมาก่อนตัว Google Antigravity ตัวนี้ ตัวนั้นอ่ะมันจะรวมแพ็กเกจที่เราสมัครกับ Claude สามารถใช้ Claude Code บนเครื่องของเราได้เลย ซึ่ง Google Antigravity ตัวนี้มันเหมือนกับ Claude Code เป๊ะๆเลยนะครับ เพียง แค่มันสามารถเลือกโมเดลได้หลายโมเดลมากกว่าแค่นั้นเอง ฉะนั้นถ้ามันคิดราคาแยกตรงนี้ก็จะ ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับตัว Claude Code โอเค อันนี้รีวิวตัวหน้าเว็บกับราคามันเบื้องต้นตามนี้นะครับ พอเราดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวโปรแกรมของมันจะมีหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือไอคอนของมันนะครับ ชื่อว่า Anti Gravity เลย พอเราคลิกขึ้นมานะครับ เราจะเห็นหน้าตาโปรแกรมมันคล้ายๆกับ vs Code ครับ ก็คือพื้นฐาน base ของมันเนี่ยอยู่ใน vs Code เลย ใช้ vs Code เป็น base พื้นฐาน ฉะนั้นถ้าใครคุ้นเคยกับตัว vs Code อยู่แล้ว ก็ใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งการติดตั้ง extension library การใช้งานต่างๆ เหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา คล้ายๆกับ Terminal นะครับ แต่เป็นเหมือนกับช่องแชทที่เราคุยกับ Gemini แต่มาอยู่ใน vs Code แทน โอเค ผมจะพาใช้งานโดยเริ่มกับโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับ เราก็ไปสร้างก่อนอื่นไปสร้างโปรเจกต์ใหม่ สมมติ ผมจะทำโปรเจกต์ใหม่ ชื่อว่า image img process ผมสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า img process นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรเจกต์ที่ผมจะใช้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูในคลิปนี้นะ โดยตัวโปรแกรมก็จะไม่มีอะไรมากครับ ผมแค่จะ input รูปภาพเข้ามา แล้วก็ให้มัน resize รูปภาพที่เรา input เข้ามาเนี่ยให้เป็น Full HD หรือก็คือ 1920คูณ1080 แล้วก็เซฟเป็น JPEG แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมาก เราจะเห็นว่าโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งสร้างเข้ามาเนี่ยเป็นโฟลเดอร์เปล่าๆเนาะเราก็มาเปิดตัว anti gravity นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ open folder แล้วเราก็เลือกตัวที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ กด open มันจะถามว่าเราเชื่อถือโฟลเดอร์นี้ไหม เราก็กด yes นะครับ I trust the author เหมือนกับตัว vs Code เลยนะครับ ปกติ พอเราเปิดเข้ามาปุ๊บ เราก็จะมีหน้าตาแบบนี้โล่งๆ เปล่าๆนะในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ Python เนาะดังนั้นมันจะสร้าง env หรือ virtual environment ให้เราเองนะครับ เราแค่พิมพ์บอกมันไปเลยตรงนี้ว่าเราต้องการทำอะไร อย่างเช่น ในคลิปนี้ผมจะให้มันรับรูปภาพแล้วก็แปลงรูปภาพนั้นให้เป็น Full HD เนาะผมก็พิมพ์พร้อมเป็นภาษาไทยเข้าไปเลยนะครับ ratio ของรูปภาพเอาไว้ ตอนนี้ผมบอกให้มันเขียน Python script นะครับสำหรับ resize และ crop รูปภาพ image ให้เป็น Full HD ครับ Full HD ก็คือขนาด 1920 คูณ 1080 หลังจากนั้นบันทึกเป็น JPG ครับ ซึ่งไฟล์ JPG เนี่ยจะเป็นไฟล์ที่มีขนาดเล็กสุดเนาะจากนั้นผมก็บอกข้อมูลมันเพิ่มเติมนะว่าการ resize เนี่ยจะต้องคงอัตราส่วนรูปภาพหรือ ratio ของภาพเอาไว้ ถ้ามัน resize แบบไม่คงอัตราส่วนไว้รูปภาพของเราก็จะบิดเบี้ยว ไม่เหมือนกับต้นฉบับนะครับทำให้ไม่สวย แต่พอเราให้มันคงอัตราส่วน ratio เนี่ย มันก็จะมีส่วนที่ resize แล้วเกินนะ ถ้ารูปภาพของเราไม่ใช่ขนาด 16 ต่อ 9 นะครับ มันก็จะเกิน ถ้าเราปรับเป็น Full HD นะ เราจึงต้องบอกให้มัน crop ส่วนที่เกินออกไปนะครับ คราวนี้การ crop เนี่ยก็คือการตัดรูปภาพออกใช่ไหมครับ มันก็มีการ crop ได้หลายวิธี คือเราจะ crop จากขอบซ้ายขอบขวาขอบบนหรือขอบล่าง เราก็ต้องบอกมันให้ละเอียดนะครับ คือถ้าเราไม่บอกมันก็จะตัดสินใจเองได้แหละผมว่า แต่ถ้าเราต้องการให้งานออกมาเป๊ะในรอบเดียวเราก็บอกรายละเอียดของมันไปให้ครบเลยนะครับ อย่างเช่นในตอนนี้ผมจะบอกให้มัน crop จากกลางภาพนะครับ ก็คือตัดขอบทั้งสองข้างออกถ้ามันเกินนะ ต่อไปนะครับการรับ Input เนี่ยใน Python โดยปกติเราก็จะใช้คำสั่ง input หรือไม่เราก็มาแก้โค้ดเอานะครับ แล้วเราก็เขียนตำแหน่งของรูปภาพลงไปเอง ซึ่งมันก็จะใช้งานยากนิดนึง ดังนั้นผมจะบอกมันว่านะครับ ผมจะรับรูปภาพแบบ Input แต่ผมจะลากรูปภาพนั้นลงมาใส่ใน terminal เลย ซึ่งการลากรูปภาพมาใส่ใน terminal เนี่ย มันจะได้ที่อยู่ของรูปภาพแบบเต็มๆ พร้อมกับตัว Single Quote นะซึ่งพอเราบอก process มันไปตรงนี้มันจะรู้ว่ามันมี Single Quote เอามากับที่อยู่ของรูปภาพด้วย ดังนั้นมันก็จะเขียนโค้ดเพื่อตัด Single Quote ให้เราโดยอัตโนมัติ ตอนนี้ process การทำงานของโปรแกรมของเราเนี่ยเกือบครบหมดแล้วนะ เหลือแค่การบันทึกภาพนะครับ คราวนี้เวลาบันทึกเนี่ยเราก็สามารถสั่งมันได้ว่าเราจะให้บันทึกไว้ที่ไหน อย่างเช่นจะบันทึกไว้ที่ตำแหน่งเดิมของรูปภาพต้นฉบับ หรือจะบันทึกไว้ในตัวโปรเจกต์เลย จะได้ดูผลลัพธ์ได้ง่าย ตอนนี้คำสั่งที่จำเป็นสำหรับโปรแกรมของเราก็ครบแล้วนะครับ จริงๆเราสามารถ enter ให้มันทำงานได้เลย แต่เนื่องจากตอนนี้ผมสร้างโปรเจกต์จากโฟลเดอร์เปล่าๆนะครับ ดังนั้นผมก็จะบอกมันเพิ่มเติมหน่อยว่า ตอนนี้โปรเจกต์ของเรายังไม่มี environment หรือยังไม่ได้ติดตั้งแพ็กเกจอะไรเลยนะครับ ถ้ามันจะใช้แพ็กเกจอะไรในการเขียนโปรแกรมตัวนี้ก็ให้มันติดตั้งแล้วก็สร้าง virtual environment ไว้ในโปรเจกต์นี้เลยนะครับ VENV คือ virtual environment นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ enter ได้เลย สังเกตดูข้างล่างนะครับ มันจะมีโมเดลให้เราเลือกตามนี้นะครับ มันก็จะมี Gemini Pro แบ่งเป็น High กับ Low นะครับ แล้วก็มี Claude Sonnet 4.5 ก็แบ่งเป็น 2 ตัวคือธรรมดากับ Thinking นะครับ Thinking เนี่ยก็จะใช้เวลาคิดนานกว่าจะตอบ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น GPT OSS 120B เป็นแบบ medium ครับ 120B ตัวนี้หมายความว่าโมเดลตัวนี้นะครับ มีขนาดประมาณครับประมาณ 120 กิก 120 กิกนะ แล้วตัว B เนี่ย ตัว B เนี่ยคือพารามิเตอร์ที่อยู่ภายในโมเดลนะครับ มีอยู่ 120 billion หรือ 120,000 ล้านตัวแปรในโมเดลนะครับ ในการตอบมัน ผมคิดว่าประสิทธิภาพก็น่าจะต่ำกว่าตัว Gemini Pro กับ Sonnet นะ เวลาเราใช้งานถ้าเกิดเราหมด limit นะครับ มันจะมีโควต้าให้เราใช้ได้ในระดับหนึ่ง เราก็สามารถเปลี่ยนนะไปใช้โมเดลอื่น อย่างเช่น ผมจะใช้อยู่หลักๆ คือ Gemini 3 Pro กับ Sonnet 4.5 ตัวนี้นะครับ ถ้ามันหมดปุ๊บ ผมก็จะสลับระหว่าง 2 ตัวนี้ โอเค ตอนนี้มันก็จะบอกวิธีคิดของมันนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรานะครับ จะเห็นว่ามันสร้างโฟลเดอร์ venv ให้ผมเรียบร้อย อันนี้เป็น environment ของโปรเจกต์ Python นะครับ มี MD ไฟล์ด้วย แล้วก็มี requirement.text กับตัวโปรแกรมหลักนะครับที่เป็น Python script พอมันสร้างเสร็จปุ๊บ มันจะถามเรานะครับว่าจะให้เนี่ย accept ยอมรับโค้ดที่มันเขียนไหม เราก็กด accept all ไปเลยนะครับ เราก็จะได้โค้ดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะบอกวิธีการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดโค้ดของเราเนี่ยยาวๆนะ มันจะสร้างไฟล์ตัวหนึ่งมาให้เราเป็นไฟล์ MD เหมือนกัน แต่ชื่อว่า walkthrough นะครับ โดยแนะนำการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบพร้อมกับกระบวนการทำงานของโปรแกรม แต่เนื่องจากโปรแกรมเนี้ยมันเป็นโปรแกรมง่ายๆนะครับ แค่ resize กับ crop รูปภาพมันจึงสร้างแค่ไฟล์ MD ที่เป็น readme มาให้เราเฉยๆ อันนี้ผมก็จะปิดไปนะครับ ในนี้เราอ่านวิธีใช้ได้จากในนี้แล้วหรือจะอ่านจาก MD ไฟล์ก็ได้นะครับ คราวนี้เวลาเราจะรันนะ เราสามารถสั่งมันรันในนี้ก็ได้นะครับ ว่าให้มันรันตัว resize crop image py เนี่ยให้เราหน่อย หรือเราจะสั่งรันเองก็ได้ ถ้าเราจะสั่งรันเองนะครับ เราไม่สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้นะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น ส่วนที่เราเอาไว้สั่ง ตัว AI นะครับ ถ้าเราอยากรันเองเหมือนกับใน vs code เราจะต้องมา เดี๋ยวผมขอปิดตัว File Explorer ตัวนี้นะครับ จะได้มีพื้นที่การแสดงโค้ดมากขึ้น ให้เรามาที่ Terminal นะครับ แล้วก็มา New Terminal ตอนนี้เราจะเห็นว่า Virtual Environment ของเรา Active เรียบร้อยนะครับ ขึ้นอยู่ข้างหน้าตรงนี้ อันนี้คือ Active เรียบร้อย เราก็มาสั่งรันได้เลยนะครับ ก็พิมพ์เนื่องจาก เราก็พิมพ์นะครับ python แล้วก็ชื่อไฟล์ของเราก็คือ resize นะครับ แล้วก็ crop image py enter ปุ๊บ นี่นะครับ มันก็จะแสดงข้อความที่มันบอกมาอย่างนี้ แล้วมันก็จะขึ้น ข้อความ input รอให้เราลากรูปภาพมาใส่ ผมก็จะ เปิดหารูปภาพนะครับจากอะไรดี สมมติ รูปภาพนี้นะครับรูปภาพนี้ ต้นฉบับนะครับเป็น รูปภาพ AI จาก Gemini เนาะ มีขนาด dimension นะครับ หรือ resolution ของรูปภาพเนี่ยอยู่ที่ 1344คูณ768 พิกเซลนะครับ จะเห็นว่ามันมีขนาดเล็กกว่า Full HD ผมก็จะเอารูปภาพนี้ลากไปใส่ Terminal ก่อนอื่นก็ ขอตัว ลดขนาดตัวนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะลากไฟล์นี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยแบบนี้เราจะเห็นว่าพอลากมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัว single quote คร่อมข้างหน้าข้างหลัง ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเรา enter ได้เลยปุ๊บเรียบร้อยครับ โปรแกรมมันจะทำการลบตัว single quote เนี่ยให้เอง แล้วก็ resize ให้เองนะครับ จะเห็นว่าไฟล์ต้นฉบับนะครับ original มีขนาด 1344คูณ768 ตามที่เราอ่านไปตอนแรกเนาะแล้วมันก็จะ resize ให้เป็นนะครับ1920คูณ1097 ซึ่ง ตรงนี้ที่มันเกินมาเพราะว่ามันพยายามรักษา ratio ของภาพเอาไว้ ดังนั้นมันจึงมีส่วนที่เกินไปนะครับ 17 พิกเซลนะ ตรงนี้คือส่วนสูงนะครับ ส่วนสูง 17 พิกเซลเกินไป แล้วมันก็ทำการ crop ให้เหลือ 1080 โดยใช้ กึ่งกลางในแนวตั้งนะครับ เป็นตัว reference แล้วก็ crop ข้างบนกับข้างล่างทิ้ง แล้วก็ได้ไฟล์สุดท้ายเป็น Full HD ตามที่เราต้องการ คราวนี้เรามาเปิดดู ในโฟลเดอร์นะครับ เราก็จะเห็นรูปภาพใหม่ นี่นะครับ มาอยู่ในโฟลเดอร์ของเราเรียบร้อย พอเรา คลิกดูนะ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตรงนี้นะครับ Dimension ของรูปภาพเป็น Full HD หรือ 1920 x 1080 เรียบร้อย การใช้งานก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ข้อดีคราวนี้ผมจะมาอธิบายว่าทำไมมันถึงเหมาะกับโปรแกรมเมอร์ คือในGemini บนเว็บเนี่ย เราสามารถอัปโหลดโค้ดหรือสั่งงานมันแบบนี้ได้ก็จริงนะครับ แล้วให้มันเขียนโค้ดให้เรา เราทำแบบนั้นได้ก็จริง แต่ถ้าเกิดเราเขียนโปรแกรมใหญ่ๆนะครับ โปรแกรมใหญ่ๆ ที่มันจะต้องใช้ Package Library หรือต้องการทำงานกับไฟล์หลายไฟล์ การอัปโหลดโค้ดใส่ในเว็บโดยตรงนะครับ จะมีข้อจำกัด คือบางทีเราจะต้องอัปโหลดทุกไฟล์ที่เกี่ยวข้อง หรือบางทีอัปโหลดไปแล้ว ความจำมันถูกรีเซ็ตมันก็จะจำไฟล์เหล่านั้นไม่ได้ เราก็ต้องอัปโหลดใหม่ หรือต่อให้มันจำไฟล์ทุกไฟล์ได้ เราไม่ต้องอัปโหลดอีก แต่เวลารัน ถ้าโค้ดของเราต้องการไลบรารีเฉพาะเพื่อ process นะครับ ในตัว Virtual Environment ของ Gemini เอง มันไม่สามารถติดตั้งไลบรารีเหล่านี้ได้ ดังนั้นมันก็ไม่สามารถรันโค้ดให้เราได้ เราจึงทำได้แค่ก๊อปโค้ดตัวนั้นมารันในเครื่องของเรา พอมันมี Error ปุ๊บ เราก็ต้องก๊อป Error ไปบอกมันอีก แต่ถ้าเป็นนะครับ แต่ถ้าเป็นการรันใน Local หรือในเครื่องของเราแบบนี้เลย Gemini มันจะเข้าถึงข้อมูลได้ทุกอย่างตามที่เราอนุญาตนะครับ ก็คือเข้าถึงไฟล์ในโปรเจกต์ได้ทั้งหมด ถ้าเราบอกให้มันไปทำความรู้จักกับไฟล์ทั้งหมด มันก็จะไปอ่านไฟล์ได้เอง กับอันที่ 2 คือมันติดตั้ง environment ให้เราเอง ดังนั้นพอมันติดตั้ง environment ได้ มันจึงสามารถรันโค้ดที่มันสร้างเสร็จแล้วเนี่ยดูผลลัพธ์ได้เลย ถ้ามันมี error ปุ๊บ มันก็จะแก้ให้เรานะครับ อย่างเช่นในนี้นะครับ อันนี้มันเป็น terminal ส่วนตัวของ Gemini นะ มันก็จะแสดงผลการรันของมันออกมา ว่าโค้ดที่มันเขียนเนี่ยรันได้ไหมนะครับ มี error ไหม ถ้ามี error มันจะแก้ให้ ถ้าไม่มีมันก็จะสรุปว่าโค้ดเนี่ยเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือข้อดีของ Google Antigravity นะครับ แต่จากที่ผมลองใช้งานมา มันจะมีข้อด้อยอยู่อย่างเดียวนะครับ ที่เป็นจุดเสียเลย คือ มันพยายามไม่ใช่พยายามสิ ในบางครั้งนะครับ มันจะติดตั้งแพ็กเกจผิด environment คือถ้าในเครื่องเราเนี่ยมี environment หลายตัวนะ บางทีมันจะไปติดตั้งแพ็กเกจใส่ใน global environment ไม่ได้ติดตั้งใส่ใน virtual environment ของโปรเจกต์นะครับทำให้เวลามันรันนะตอนมารันทดสอบมันรันได้ แต่เวลาเราเอามารันจริงเนี่ยรันไม่ได้ เพราะมันไม่ได้ติดตั้ง library ไว้ในโปรเจกต์ของเรา แล้วปัญหาคือเวลาที่เราไปติดตั้งแพ็กเกจใน global environment เนี่ย มันอาจจะไปรบกวนนะครับ การทำงานของโปรแกรมอื่น ๆ ได้ อันนี้คือพื้นฐานของการใช้ Python นะครับ ดังนั้นเวลาเราสร้างโปรเจกต์ Python แต่ละครั้งเนี่ย เราจึงจะต้องสร้าง virtual environment เนี่ยแยกกันตลอด อันนี้เป็นข้อเสียเพียงข้อเดียวของ Google Antigravity ที่ผมเจอนะครับ ส่วนข้อดีที่ชอบไปคือมันสวิตช์ได้นะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้งานเยอะๆเนี่ย พออย่างเช่นอพอผมใช้ Claude Sonnet 4.5 เนี่ยหมด ผมจะไม่สามารถสวิตช์ไป Sonnet Thinking ได้ครับ ก็คือมันจะรวมอยู่ใน limit เดียวกัน ถ้าใช้ Sonnet หมดปุ๊บ โดยปกติถ้าผมใช้ Claude Code เนี่ย มันก็จะใช้งานต่อไม่ได้ ต้องรอ จนกว่าเราจะได้โควต้ากลับคืนมาจนกว่าโควต้าจะถูกรีเซ็ต แต่ถ้าเป็นตัว Antigravity ตัวนี้ ผมสามารถสวิตช์ไปที่โมเดลGemini 3 Pro ได้ แล้วในระหว่างที่ Gemini 3 Pro ทำงานเนี่ย มันก็จะใช้ระยะเวลาพอๆกับที่ Sonnet 4.5 เนี่ยกลับมารีเซ็ต เมื่อทั้งสองตัวเนี่ยรีเซ็ตผมก็สั่งสวิตช์ไปตัวใดตัวหนึ่งได้ แล้วหลังจากที่ผมสั่งสวิตช์ไปตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมใช้ Sonnet 4.5 ผมสั่งไปเป็น Gemini 3 Pro ผมไม่ต้องไปอธิบายให้มันใหม่นะครับ ผมสามารถบอกให้มันทำงานต่อไปได้เลย มันจะกลับไปอ่านที่เราคุยกันไว้อย่างนี้นะครับ กลับไปอ่านเลยว่า งานที่ทำอยู่ก่อนหน้านี้คืออะไร และทำอะไรยังไม่เสร็จ มันจะเข้าใจบริบทของการคุยและทำงานต่อได้เลย ถึงแม้ว่า AI ตัวก่อนหน้านี้จะยังแก้โค้ดไม่เสร็จนะครับ มันก็จะแก้ต่อให้ได้เลย อันนี้คือข้อดีที่ผมชอบมาก ๆ ของตัวนี้นะ ดังนั้นหวังว่าพอมันเปิดใช้งานจริง ๆ ที่ไม่ใช่ช่วงเบต้านะครับ มันจะใช้ แพ็กเกจ Subscribe เดียวกันกับ Google Gemini นะครับ คือไม่ต้องสมัครใหม่ ไม่ต้องเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินแยกต่างหากนะ แต่ถ้ามันต้องเสียเงินแยกต่างหาก อันนี้จะไม่คุ้มทันทีนะครับ จะไม่คุ้มทันที เพราะอย่างที่ผมบอกไปตัว Claude Code เนี่ยทำงานได้เหมือนกันเลยอ่ะพูดถึง Claude Code แล้วผมจะเปิด Claude Code ให้ดูนะครับ Claude Code ก็ใช้กับตัว vs code เหมือนกันอ่ะเป็น vs code อันนี้คือ Claude Code เดี๋ยวผมเปิดกับโฟลเดอร์เมื่อกี้นะครับ Open แล้วก็ Trust อันนี้เป็นCopilot ที่มากับตัว vs code นะครับ เราไม่ใช้เราปิดเลย จากนั้นนะครับกด New Terminal ขึ้นมา แล้วพิมพ์คำว่า Claude นะครับปุ๊บ Enter มันก็จะถามเรานะครับว่าเชื่อถือโฟลเดอร์นี้ไหมเราก็ตอบเชื่อไปเลยนะครับปุ๊บนี่ อันนี้ก็คือหน้าตา Claude Code คราวนี้ผมก็จะสั่งมันให้ไปจะให้เป็นแบบนี้หรือว่า เดี๋ยวผมสั่งมันแยกเป็นคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ Panel Position เป็น Right มันก็จะมาอยู่ด้านขวามือแบบนี้เหมือนกับตัว Google Antigravity เรียบร้อยนะ ตรงนี้ก็เป็นไฟล์ Explorer เหมือนกัน ตรงนี้เป็นโค้ดนะครับเหมือนกันเลยอ่ะคราวนี้ผมจะสั่งตัว Claude ตรงนี้เป็นของ Claude ของ Claude Code นะครับ ถ้าใครสมัครของ Claude เอาไว้แล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยนะ พิมพ์ Claude Code เข้าไปตรงนี้ หรือจะถามวิธีการใช้งานใน Claude เลยก็ได้นะครับตรงนี้มันมี warning นิดหน่อยเราก็ Kill Terminal ไปนะครับ แล้วพิมพ์ Claude ใหม่ เรียบร้อยนะ ไม่มี warning เรียบร้อยผมก็จะสั่งมันว่า ให้มันอธิบายนะ ให้มันอธิบาย คือก่อนหน้านี้ผมใช้ Google Antigravity ใช่ไหมครับ เพื่อเขียนโค้ด โดยมีคำสั่งตามนี้ ดังนั้นตัว Google Antigravity ตัวนี้มันจะรู้ว่ามันทำอะไรไปนะ ส่วน vs Code ที่ run Claude Code อยู่ตอนนี้มันไม่รู้ว่าผมสั่งอะไรไป ผมก็จะบอกมันว่านะครับ ให้อ่านไฟล์ Python นะครับไฟล์ .py ในโฟลเดอร์นี้ แล้วอธิบายนะครับ ให้ฉันเข้าใจว่าเป็นโปรแกรมอะไร แล้วผมก็ enter เลยนะครับปุ๊บ การทำงานจะเหมือนกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าเหมือนกันเกือบ 100%นะต่างกันแค่รูปแบบการแสดงผลเวลามันคิดแค่นั้นเองนะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการทำงานของ Google Antigravity นะครับ ทั้งเรื่องราคา pricing แล้วก็การใช้งานหวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็เอาไปใช้เป็นประโยชน์ในโปรเจกต์ของแต่ละคนได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ